ขอ,อขอบอกไปน้ำทางาเจอกระไฮนัน่นขว้ามือสังเกตโรคข้อไุ้ขึ้นไป้วบอนข้อวายให้ระวังโรบบนหันและฟังตรงขามหันและอนีว้วฮะไปหดขออวา้แล้วเข่าโลดบนตรงไปหดวา้ขอบอกขอคว้ฮมันกว้าง<ม>จาเข่าตัดลงไปหุ่นโลดไอตัวขอยบอกให้เจ้าเข่าฮะเจ้ายังบนทันไปสบายดีทักทายสบายดีเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ป่าเ็มบ้านทุกคนแต่ว่ามืนน่อนี้มีเวลาจำกัดคือเก่ามาฟังเสียงไก่ขันย่องไก่ขันย่องไก่รัดเสานะมาผู้เดียวเมื่อวานนี้มาแล้วก็รู้สึกว่ามีไก่ขันอยู่สองตตอนนี้ตีห้าสีสิบหรือว่าห้าโมงสีสิบแล้วไก่ยังขันจะท้าบึงสูงสุดแมนเจ็ดมง และก็เมื่อนะอ่ะเดี๋ยวทาเบิงทุกคนเลยรู้สึกว่ามอนี้ทองฝาเต็มไซได์เลยพวกเกีียวเขาเนี่ก็คือชีมีมีแห้งแล้วพวกเกีียวแลลวก็คือชีไดเก็บกูล่ละ่ะเดี๋ยวทาเบิงน้ำกันทุกคน เนี่ยบบเห็นทุกคนเอ้ยไก่มันนอนทางพี่แต่ว่าเาาห่าผัดมาหาทางพินะหาทางพี่มันเลยบินไปพุ่นโอ้เสียดายขนาดผิดหวังแล้วมันน,นะเดียมืออื่นมาใหมหมดเลทุกคนเลยขนาดว่าเหามาอยู่ใกล้ไกมันแล้วนี่มันคันแล้วเาก็เข้าเลยนะบบท่านตัวนี้ตัวนี้มันเป็นไก่เก่า ไก่เวียนแต่พี่ก่ายนี่ตัวนี้แซมแล้วเขาเข้าไปแบบว่ามันแปลกก็เก๊กน้อยหนึ่งโบคันเลยตัวนี้ะเดี๋ยวมืออื่นมาใหม่ทุกคนแต่ว่ามาเดี๋ยวเขาไปเผาตัวใหม่อีกตัวอยู่คันอยู่ันฝากกให้พุ่นนะตัวนั้นมีเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนึ่งมาเ้างหูจุดมันนอนตัวนะงสองแล้วมันเป็นบอลอ่าบอลหกหกทีทางลุมมันแป็นนะเขาได้ไง่ายจะได้กะถ้าเบิ้งมือ,ออื่นทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นมาที่เกาเวลาเดิมทุกคนตีหาหรือว่าหาโมงสิบเดี๋ยวเขาจะไปเทื่ยน,นึงไปย่องไก่โตที่เขาบร่ายเมื่อวานนี่แหละเดี๋ยวไปบึงน้าคันทุกคนเลยเวลาเดิมนะเราตื่นมาพอดีหาโมงเพื่อ อาเข้าห้องนอกห้องน้ำกับประมาณอยู่ในสิบนาทีเข้าไปหอดประมาณสี่ห้าโมงสี่สิบป้ายพอดีเลยไปตอนนี้เขามาหอดหอดป่าหอดดงแล้วทุกคนแต่ว่าไก่ยังบ้ทันคันนะเพราะว่าเวลาตอนนี้มันอานอยู่ที่ประมาณห้าโมงสี่สิบ ไก่มันจะขันช่วงประมาณห5โมงหสิบถึง6โมงเดี๋ยวจะเข้าไปทามันเลยมันขันแล้วก็มีโอกาสนะขันมันขันตัวที่เข้าไปเฝนะ้า คือเก่าทุกคนแต่ว่ามากันสามคนมาเ่ยมีเบา่านิ้ว,นวแรงเปาแหลมพร้อมเอาให้กระเจ้าไปบนหูจุดมันแล้วนะไก่สองโตคันบนเอามาจอบเมื่อวานเลยละ่ะไก่สองโตคันแนนให้เบา่านิ้วกับเปาแหลมไปในะัันส่วนเฮานาม,มามาฟังเสียงไก่คันบนใหม่มันคันแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเฮาเข้ามานะ บัท่านมันจะมันคันสูงใดนะยามนี้มันคันบัหึงแล้วมันก็เศร้าตอนนี้เงียบบัเจอกยังเลยแต่ว่าทีมงานเฮาได้ยิงแล้วเดี๋ยวทาบึงจะนอนนะทาบึงว่าไก่มันชิคันเลยบวคันบัคันกับออกมือเจอกันอยู่บนนัดพบเมื่อนี้บัท่านนัดไก่ทุกคนเลยพอจตไเดมานังฟังเสียงนกเสียงหนูห้อง ได้ยินเชียงทีมงานน่าจะสองบาททุกคนไนเนกมา่นี้นนไกมืดโอกาสแล้วมือนี่มดโอกาสแล้ว มันคันแต่สาวๆนะแต่ว่ามันแจ้งแล้วเดีย๋ยวจะรอออกไปหาทีมงานก่อนทุกคนเลยนะมึงบรรยากาศไปก่อนเดีย๋ยวหายิงนกนกกระปูแตาแดงคันมันสีเจอมันยิงเชียงมันก็อกกอกกกก บานิวกับ,บเบาแหลมเอาไก่ต่อมาน่าจะต่อไก่อยู่ตอนนี้แต่ว่าทางเฮ้านี่ย่องอย่างเดียวนะทำบาบ่ได้แล้วค็คือเมื่อโอกาสลวตอนเ้าแต่ว่ามาเมื่อน,นี้ไก่มันนอนประมาณแถวๆนี้แหละขันมาเมือ่อนาก็มันชินอนอยู่แถวนี้ไก่เอาบ่ต้ตรงไปหาฟังเสียงแล้วมีแต่ม,มาทาอยู่นี่รถมีโอกาสเมื่อนาเมื่อนีอนน้บ่ได้ ทุกคนตอนนี้มาทาอยู่จุดนัดพบนะนี่ตอนนี้ตอนนี้เขามาทาอยู่ซ้ำแยกจุดนัดพบนะขเขาบอนิ่วกับบอรเลมเขาไปทางนี้นัดกันว่าเจออยู่จุดนี้ถ้าเบิรงว่เบอนี่กับบอรเลมสีได้หรือบอได้ยินเสียงอสองสมบัทเนื่ยไรสายจัด บอกมาบอมีควายบัวใหยิงเอาไปกับบันทึกบอลจำนัดกันถือครับโอ้โให้งงจริงๆโกอันนี้ไก่ก็นอนข้างๆข้อควายอ่ะแหละก็บอกเลยเด็กเกียรติบัตรบุพุธแต่อยู่ในไหฮนั่นโลกกับตัวไห้ฮไอ้ข้อควายนะบอจะเห็นข้อควายนะไปเนี่ยมานี่แค่ข้อควายก็บอกไปน้ำทางเจอกระไฮนั่นขวามือสังเกตลกข้อควาย ไขึ Five, four, building, to to uh, uh, um, ้นไปเ้าบอลคอกควายให้ระวังโลดบอลทันและฟังตรงขามหันและไอ้นี้ว่ะไปหอดคอกควายแล้วเข่าโลดบนต้องไปหอดควายคอยบอกคอกควายมันกว้างเจ้าเข่าตัดลงไปพุ่นโลดเอออ้อมไปบนได้เรื่องเชี่ยนีณบบูพานทางนี้เด้ได้ยังขากันอยู่ในสามแยกแล้วขากันใดอยู่ยังบโบสามแยกแล้วก็ใคอยยังกันไว้ยังกันไว้ในสวนน่ะกายกันอยู่ในสวนนั่นแหละกลากันใด้ไยยิงอันนี้ยิงก่อน ไปก็ว่าไปเชี่ซวอยู่เดียวเจ้าปืนยิงคอยยิงบ้านยงนี่บ้านทมิตอะไรเลยนี่ทงเอามาเจ้าเด้เจ้าเนียเจ้าตายเจ้าเข่าเลยกับพ่อแล้วไปพูดพูดไก่ขันอยู่พุ่นค่อยลงไปนี่นี่ไก่ตัวเดียวกันบ่เจ้าอยู่รลุมพู ทั้งทึ่งนี่ยิ่งก่อนไก่เงียับเลยก็เลยบวคันตัวหนังตื่นไปในขางจะจะได้ไก่เป็นเสียงขากไปอ๋อเจอันโตคอยบอกเขาบอโตให้บอลเล็บเขาเอาแล้วคอยกับยางไปฮอตกายขอคอยน้อยเดียวหนึ่งมันคันอยู่ขางเออว่าแล้วไก่โตคอยบอกให้เจ้าเข่าฮะเจ้ายังบวชทันไปยังบวทันไปตัวนี้ในคอยเวียนมาสองปีแล้วตัวนี้เออ เชียงใหญ่เลยเอออยู่ข้างข้ควายให้เราอ่ะไก่แมวช่องโตบินคือได้ยินเสียงชมจังบาทไปกับ่าบลเลมว่าต่อไก่แม่เขาเมาไก่แม่แต่คุณสรุปบลเลมบ่ได้เจอยังไก่กระต่ายอยู่ภาคว่ดมันบนเขาอ่ะมันคนละภางบ้าแต่ว่าทั้งลุมก็มีคนยิงช่วงสานกกินหมฆใหม่เขายิงโอ้โหตสะสมเลยเถือเลยเออแหลมเตียมแหลมข้างหน่อยเนาะไก่คองแชมป์นะได้อันนี้ นาแต่ว่าคือชิมันครับไป,ไปทุกคนไปเดินทางกลับมือหาเนี่ยแหละหาเห็ดอยู่เห็ดกินน้ำกันนะเมื่อนี้ได้ตัวเดียวสามคนกับยามันมาหอดล้วการเดี๋ยวครัวไก่คนแต่ว่าบะเลมจะได้บะเลมชิมมืออะไรมืออ่ละบโบกินโบไาก่ปลาเนี่ย,ยจะโ่อิมอ่ม <laughs> อ,อิมอ่มก็กินน้ำกันนั่นแหละมันหน่อย แล้วถึงเมื่อก้อนเพราะว่ามันสวย,ยแหลยตะเวนขึ้น,นแ,ลแล้วเวลาออกหน้าจะมันห่อนแห้งพราะว่าตัดข่าวแับมันบมีคนเปลี่ยนนะนะเนี่ยมันสะเนี่ยเกี่ยวพวกท่านไงเดี่ยวว่าคอยกันได้แล้วนี่ตัวน,นี้ามานันมันใช้มือหนานนแก้มือไ,มไห้เนาะเอาเมื่อเมื่อเลี้ยงตัวน,นี้เดี๋ยวจิพาไปบอลร้ายกว่าเก่าและจะได้กับมือหนาโอกาสหนาคนจะทีเด็ดไปใหม่เออโอเคแต่ว่ามันมีแดดอะไรได้มันมีปอด ไก่ตัวนี้มันกะลีทุกคนเอ้ยกลมมาเลยมันกะลนีงโอ้ดุโอ้ดุ แบ่งครึ่งกับ,บวันนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเมื่อปิ้งเมื่อกปิ้งเขากอนจะได้ไปเกี่ยวเขานาร่วมอีกวันนี้มาฮอนเืนอเนราแล้วกันทำการปิ้งกันทุกคนเลยเล็งรีบเล็งรีบวันนี้ แห้งอะไรทุกคนเอ้ยปีงนี่คือชีวะได้เนาะยำบูชุกนะต้องคอย <ใน S 1> คอยปีงไฟอ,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 อ่อนอ่อนตัวไก่มันมันเลยเดี๋ยวจะทอดเนาะมันยังไวไวค,ความมันนะทุกคนปิ่งบูชุกแท้ๆเนี่นไก่ตัวนี้มันแห้งเลยโอ้บ่ไร้บราบรา ทางมอถอดเ okay. อาเรียไม่ทีละ อันนี้คงเลอกน้องนะยงอาวกว่านเดียมามามากินข้าวนำกันพี่น้องแม่กินทอดไก่แม่กินแล้วมาถ้าเป็นมมก็จะไม่กินนะ กลเนี <Yeah. S 2> okay, mm ่ข hmm. mm ้าวคีห hmm. ม mm ูส hmm. mm ุกทล้าหนึ hmm. mm ่งแหนมได้เอาใส่มั้ย นาไปเพ้อใค่ไปขึ้นตึ้งไปเพ้อมายู <ừ. S 1> ่บรุ้นก้างบมน่าู้แ่บเนาะหายตุ่มยัตมยำหมูลลนี่เนาะ Wow. ใจหมูใจหมูใจม,มักลุ่มแจมนะิงกับกระเจ้าสบายด,าดีเลรเห็นกล่องแลสบายดีเลยนะเพนะื่อนตัวอีมทำอาะออาขอโทษเขา คลิปนี้วิดีโอนี้บบอนก็บได้มอดไว้สำเนีนนะทุกคนขอบคุขอบใจที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจอ่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้าแะดูการเก็บเกี่ยวแหละก็สิบ,บคุคเคยได้ไปถ่ายคลิปปันได้ทุกคนแต่ว่าบวงนะแต่ดนคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอบขอบใจทุกคน,น,กค,นคือเก้่าวเด้อพี่น้อง